สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ แยกทางพาด จังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่ที่อู่จูเนียร์อ่ะไหล่แต่งซิ่งครับ ว่าจะมาสวัสดีปีใหม่ เสี่ยจูหน่อย แต่ว่า ไม่เห็นครับ <laughs> ไม่น่าจะเปิดร้านอ่ะดูปิด ปิดหมดเลย รถต่อเสร็จใหม่ๆโอ้โหสวยงามมาก เนี่ยถามตาดูดิ <laughs> เสี่ยจูไปไหนตาเสี่ยจูไปไหนครับเนี่ย อ๋ออยู่ข้างบนบ้าน อืมตาบอกเสี่ยจูไม่ได้เปิดร้านครับ กะจะมาสวัสดีปีใหม่แกหน่อย ไม่ได้เปิดอู่เลย ครับผมได้ครับ ก็เลยขออนุญาตเสี่ยจูครับถ่ายรถดำสวยๆ สักคลิป อันนี้ก็จะเป็นอ่าสิบล้อ สิบล้อแคะ สิบล้อแคะ เป็นหางโลเบตหางลากรถเกี่ยวครับ นี่ ใครที่กำลังจะเล่นรถเกี่ยวเนี่ย พอดีเลย ไม่ใหญ่ไม่สูงครับยางเท่าไหร่เนี่ย ยางแปดสองห้าครับขอบสิบหกด้วยนี่ของจริง <laughs> ของจริงครับ โอ้รถก็เยอะครับรถอ่าเดินทาง กลับ อ่าเมืองกรุงครับกลับไปทำงาน ก็ใครที่กำลังเดินทางอยู่ในช่วงเทศกาลวันหยุดยาว ก็เดินทางปลอดภัยครับ ถึงที่หมาย อย่างปลอดภัย ขับรถก็ใช้ความระมัดระวังให้มากครับช่วงนี้เทศกาลรถเยอะหน่อยนึงเนี่ยดู โอ้ เยอะมากครับแยกทางพาดชุมพลบุรีเนี่ย นะเดี๋ยวเราไปดูรอยเชื่อมคันที่ว่าต่อเสร็จ ใหม่ๆหน่อย รอยเชื่อม อ่า ปาดปาดปาด สวยงามเลยรอยเชื่อม ไม่มีที่ติเลย เชื่อมทุกจุดครับ เห็นไหม เนี่ยเชื่อมทุกจุด ของจริงอ่ะ บางฝุ่นก็ใส่สวยครับ ดู โอ้โหรอยรอยเชื่อม ปิดทุกอย่างครับ ปิดเนี้ยบหมดเลย อันนี้ก็ขึ้นลายเสร็จเหลือใส่บังฝุ่นใส่ไฟท้ายเนาะ อันเนี้ย รถก็เยอะเหมือนเดิมครับ อู่จูเนียร์อ่ะไหล่แต่งซิ่งครับ สวยสวยสวยระแนง สามไม้ด้วย สวยงามมาก ผมอยากได้ระแนงสามไม้แบบนี้แหละ ถ้าระแนงสองไม้มันดูแบบ ต่ำๆมันดูแบบคันเล็กๆนะครับ เห็นไหมเหมือนคันสีฟ้าๆมันดูต่ำๆดูเล็กๆชอบแบบเนี้ยเห็นไหม สามสามไม้ จะสวยงามมากเลย โอ้ ขออนุญาตเสียจูเด้อรีวิวรอยเชื่อมเด้อ มาไม่ได้ทักบอกครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตหมดพอดี สวยงามจริงๆเลย อ่ะเราเดาไปดูคันที่ต่อเสร็จกันหน่อยครับ ดู คันนี้สวยอยู่นะ มีกระเช้าด้านบนด้วย ดู กระเช้าด้านบนก็ หลายตังค์อยู่นะผมว่า บันไดข้างครอบแคป เลี่ยมมีเนียมทั้งหมดเลย สวยงาม ท่อมอก๋วยเตี๋ยวแฝดสามครับคันเนี้ย ตัวนี้เป็น เมกาห้าร้อยแปลงหน้าโดมิเนเตอร์ครับ กันชนเป็นของเมกาอยู่เหมือนเดิม แต่จะเป็นกันชนย้ำหมุด นู่น คันนู้นอ่ะจะไม่ใช่อ่า แปลงหน้าเฉยๆแต่ว่ากันชนยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ถ้าลูกค้าสนใจ สั่งเสียจูได้เลย พามาดูรถหล่อๆรถสวยๆที่อู่จูเนียร์อ่ะไหล่แต่งซิ่งครับ อยู่แยกทางพาดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ นานๆทีจะได้มาถ่ายครับปีหนึ่งแล้วมั้งเนี่ยกว่าจะได้เข้ามาเนี่ย อันนี้ก็มา เยี่ยม กลับมาบ้านพ่อตานะครับมาเยี่ยมพ่อตา ก็เลยแวะมา หา เสี่ยจูแต่ว่าเสี่ยจูไม่ได้เปิดร้านก็เลยขออนุญาตแล้วกัน นะครับถ่ายสักหนึ่งคลิป <laughs> ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วครับ ปกติก็จะไปแต่สนาม เนาะ ไปแต่สนามแข่ง <laughs> เออ เทรลเลอร์คันนี้หัวมันดูไม่ใหญ่เนาะ พอดีพอดีเลยอะ เอาไปใส่อ่าราวไฟ หน่อยกันชนหน่อยลากรถเกี่ยวโอ้โหแหลมเลยคันเนี้ย สวยงามมากดู เดี๋ยวพาไปเดินดูใกล้ๆครับ น่าจะยังไม่มีเจ้าของนั่งเนี่ย ดูข้างบน ข้างบนก็กระเช้าก็จะเป็นชื่อของจูเนียร์อ่ะไหล่แต่งครับ อันนี้ก็โดมินิเตอร์ครับแปลงหน้าเหมือนกัน ตัวนี้น่าจะเป็นปั๊มสายนะ ดูจาก รูปลักษณ์ รูปลักษณะ ท่อไอเสียเนี่ยพวกนี้จะเป็นปั๊มสาย อุ้ยคันนี้สีสวยมากครับ โดมิเตอร์คันนี้ สีเอฟเฟกต์ ดูอะ เงาวิบวับวิบวับเลย โดนแสงแดดนี่ครับ จูเนียร์อ่ะไหล่แต่ง อ่ามีราวไฟให้ด้วย เยอะเลย เป็นไฟเดนจิ นะครับ เอาไปใส่ไฟสเต็ปสวยงามมากเนี่ย ข้างบนเนี่ยสามชั้นเนี่ย สวยงามสวยงาม สีเอฟเฟกต์เลยท่อเอส โดนแดดดูดิ วิบวับวิบวับขนาดไม่ได้ล้างนะขนาดไม่ได้ล้าง อ่าโดนแดดยังวิบวับวิบวับเลยทุกคน สวยงามมากอันนี้ก็จะเป็นล็อกกี้ ล็อกกี้ก็จะมีราวไฟอยู่สองชั้น อ่า ล็อกกี้ล็อกกี้ร้อยเก้าห้านะเครื่องตัวเนี้ย ล็อกในตำนานครับ อยู่แบบล็อกล็อก <laughs> สวยงามมากนะใครสาวกล็อกกี้นี่ก็มาดูได้ที่อู่จูเนียร์อ่ะไหล่แต่งครับ ราคาไม่แรงอย่างที่คิดครับออกรถง่ายครับสบายกระเป๋า อ่าลองมาคุยกับเสี่ยจูดูเนี่ยเบอร์โทรแกเนี่ยเลยจูเนียร์อ่ะไหล่แต่งนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้าครับ สวยงามมาก โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่เจอเสี่ยจูครับว่าจะมาสวัสดีปีใหม่แกซะหน่อย คลิปนี้ก็คงจะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลิฟสายมันด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ให้ช่องเล็กๆนะครับช่องไม่ใหญ่ สวัสดีครับ